งหมดเลยจ้ะ กำลังจะก่อเป็นฝั่งบ้านคนจ้ะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างๆถนนแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ก็เหมาะเลยจ้ะ ต้นไม้บังแดดให้ ลม เพื่อนๆจ้า ตรงนี้แถวนี้นะเนี่ยแมคโครจ้ะแมคโครยังจอดอยู่นะ อืม โล่งเลยจ้ะบัดนี้ จากเป็นป่าที่หนาเตอะ อากาศดีจ้าถ้ามาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็อากาศดีมากเลย ไม่มีบ้านคนจ้ะพี่น้องบ่แออัดจ้ะ แล้วก็จะมาสร้างบ้านเนาะ โล่งเลยจ้ะไม่มีบ้านคน เงาเลยวันนี้ ร่มรื่นดีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามาถ่าย พื้นที่ว่างเปล่าให้เบิ่งจ้าแต่ก่อนถือเลย ใช้มีแต่ก่อนเป็นป่าทึบเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แมคโครเข้ามา เขามาเฮ็ดจ้าสงสัยคนเพิ่นจะมาสร้างบ้านสร้างบ้านนะเนาะ ก็เทปูนไว้แล้วจ้ะ กำลังจะก่อสร้างอะไรเนาะ ตอนเพิ่นก็เป็นบ้านโลกเป็นเป็นพื้นที่โลกเนาะจ้ะเนาะต้นไม้หลายๆจ้ะ พี่โลบนก็เคยมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอเขาก็กวาดลาบทีเดียวเลย จ้ะ โล่งเลยจ้ะ ไม่มีใครมาอยู่แถวนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นที่ว่างเป็นบ่อบำบัดนะ โล่งเลยจ้ะบ่แออัด จากป่านาทึบเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเป็นป่าทึบเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แมคโครเข้ามา เขามาเฮ็ดจ้าสงสัยคนเพิ่นจะมาสร้างบ้านจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินทึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนนะจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าสร้างบ้านนะเนาะ ก็เทปูนไว้แล้วจ้ะ กำลังจะก่อสร้างอะไรเนาะ ไม่รู้ใครมาซื้อเนาะค่ะเนาะ ซื้อที่ปลูกบ้านเงาเลยวันนี้ ร่มรื่นดีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามาถ่าย พื้นที่ว่างเปล่าให้เบิ่งจ้าแต่ก่อนจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินทึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนนะจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าจ้ะ เออจะปลูกอะไรเนาะพื้นที่เยอะแยะเลยเนี่ยยาวเฟื่อยไปนู่นเลย พื้นที่ยาวเฟื่อยไปนู่นเลย แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะตอนเพิ่นก็เป็นบ้านโลก เป็นเป็นพื้นที่โลกเนาะจ้ะเนาะต้นไม้หลายๆจ้ะ พี่โลบนก็เคยมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นฟังบ้านคนจ้ะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างๆถนนแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ก็เหมาะเลยจ้ะ ต้นไม้บังแดดให้ ลม อากาศดีจ้า ถ้ามาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็อากาศดีมากเลย ไม่มีบ้านคนจ้ะพี่น้องบ่แออัดจ้ะ ตรงนู้นก็เป็นที่ว่างเป็นบ่อบำบัดนะ โล่งเลยจ้ะบ่แออัด จากป่านาทึบเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเป็นป่าทึบเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แมคโครเข้ามา เขามาเฮ็ดจ้าสงสัยคนเพิ่นจะมาสร้างบ้านแค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะ ดีมากเลย บรรยากาศเหมือนบ้านเรา ฟังพุ่นก็มีบ้านคนอยู่จ้ะฟังพุ่นนะ ฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นบ้านบ้านคนอยู่เป็นฝั่งบ้านคนจ้ะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างๆถนนแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ก็เหมาะเลยจ้ะ ต้นไม้บังแดดให้ ลม รถแมคโครทำงานได้ไวมากเลยจ้ะเฮ็ดงานได้ไวไวรถแมคโครเนาะ ต้นไม้รกๆเป็นฝั่งบ้านคนจ้ะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างๆถนนแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ก็เหมาะเลยจ้ะ ต้นไม้บังแดดให้ ลมจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนแล้วจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนแล้วจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าสร้างอะไรเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ รถแมคโครทำงานได้ไวมากเลยจ้ะเฮ็ดงานได้ไวไวรถแมคโครเนาะ ต้นไม้รกๆ อากาศดีจ้า ถ้ามาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ก็อากาศดีมากเลย ไม่มีบ้านคนจ้ะพี่น้องบ่แออัดจ้ะ แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้ะจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนแล้วจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าเงาเลยวันนี้ ร่มรื่นดีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามาถ่าย พื้นที่ว่างเปล่าให้เบิ่งจ้าแต่ก็เป็นฝั่งบ้านคนจ้าแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างๆถนนแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่นี่ก็เหมาะเลยจ้ะ ต้นไม้บังแดดให้ ลม เพื่อนๆจ้า ตรงนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนนะจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า ตรงนี้ เพื่อนๆจ้า ตรงนี้ แล้วก็จะมาสร้างบ้านเนาะ โล่งเลยจ้ะไม่มีบ้านคน แถวนี้นะเนี่ยแมคโครจ้ะแมคโครยังจอดอยู่นะ อืม โล่งเลยจ้ะบัดนี้ จากเป็นป่าที่หนาเตอะสร้างอะไรเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ ทึบต้นไม้หลายๆบัดนี้ โล่งแล้วจ้ามันจะมาสร้าง ไม่รู้ใครมาซื้อเนาะค่ะเนาะ ซื้อที่ปลูกบ้านถูกเลย ใช้มี เพื่อนๆจ้า ตรงนี้เขาก็กวาดลาบทีเดียวเลย จ้ะ โล่งเลยจ้ะ ไม่มีใครมาอยู่แถวนี้ แต่ก่อนเป็นป่าทึบเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แมคโครเข้ามา เขามาเฮ็ดจ้าสงสัยคนเพิ่นจะมาสร้างบ้านสร้างอะไรเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ เพื่อนๆจ้า ตรงนี้ แล้วก็จะมาสร้างบ้านเนาะ โล่งเลยจ้ะไม่มีบ้านคน จ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนนะจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าจ้ะพี่น้องเบิ่งกองดินพะเนินเทินถึกเลยจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเทปูนนะจ้ะเพิ่นเทปูนแล้วนะ เทปูนแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้า ดีมากเลยบรรยากาศเหมือนบ้านเรา ฟังพุ่นก็มีบ้านคนอยู่จ้ะฟังพุ่นนะ ฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นบ้านบ้านคนบ้านเพิ่นก็เป็นบ้านโลก เป็นเป็นพื้นที่โลกเนาะจ้ะเนาะต้นไม้หลายๆจ้ะ กิโลบนก็เคยมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็พอโอ่งหมดเลยจ้ะ กำลังจะก่อทึบต้นไม้หลายๆวันนี้ โล่งแล้วจ้ามันจะมาสร้างมาปลูกบ้าน อยู่นี่ก็ดีเนาะค่ะเนาะอากาศดี อากาศดีทึบต้นไม้หลายๆบัดนี้ โล่งแล้วจ้าเพิ่นจะมาสาทึกเลย ใจมีคน ไม่รู้ใครมาซื้อเนาะค่ะเนาะ ซื้อที่ปลูกบ้านอาศัยจะมีคนมาปลูก บ้านเนาะมันมาซื้อที่ปลูกบ้านจ้ะ กองดินหลายหลายจ้ะพี่น้อง ก็นั่นเถิด แล้วก็จะมาสร้างบ้านเนาะ โล่งเลยจ้ะไม่มีบ้านคน แต่ก่อนเป็นป่าทึบเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้แมคโครเข้ามา เขามาเฮ็ดจ้าสงสัยคนเพิ่นจะมาสร้างบ้านสร้างบ้านนะเนาะ